เฮ้ยทีสองทีก็พอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องหูขาด
เฮ้ยเนี่ย
ไอ้ยา
เฮ้ย
โอ้โหนี่ดูไอ้บาสเนี่ยดูบาสเนี่ยบาส
อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย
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 เฮ้ยใครก็ได้อัดวิดีโอส่งมาที
เดี๋ยวกูจะครบสิบท่าแล้วเนี่ย
อะไรอะไรไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่นักกล้ามแล้ว มึงเล่นเกมด้วยเหรอ
หืมหืม
เด่นเด่น
เด่นมันอยู่นู่นเรียกผิดใช่ไหม
ไอ้กูเรียกไอ้เด่นเนี่ยมาช่วยกูเนี่ยมันก็นอนอยู่เหมือนกัน
แล้วมันไม่สลบฮะ
ก็มันยังไม่สลบ
พวกมันใช่ไหมพวกมันใช่ไหม จัดการนี้
เฮ้ย
ล็อกเลย มึงทำไม
โอ้เจ็บไหม
มันยังไง
แน่จริงมึงตี
มากเหรอ
มึงจะหลับ
มากเหรอ
เอาอีกทีวะ
หืม
มึงนึกว่ากูเข็ด
หืมหืมหืม หืมหืม
เฮ้ยมึงชมมันหน่อยดิ
มึงหลับไหม
เออหลับ
เออ
กูไม่หลับ
มึงจะหลับไม่หลับ
ฮะ
หลับสักที
เฮ้ย
กูไม่หลับ
หลับเถอะ มึงไม่หลับกูหลับนะจิ๋หาย
ให้มันหลับ
ตีอะไรกูขนาดนี้เนี่ย
ให้ลุกขึ้นมา
จะนอนแล้วยังจะโชว์กูอีก
ไอ้ดาว
ดูด้วยอย่าให้มันตื่นขึ้นมา
กูให้มา